ตำรวจบางละมุงจับเครือข่ายค้ายารายใหญ่ ยึดไอซ์กว่า 2 กิโลกรัม และยาบ้า 4,000 เม็ด เมื่อเย็นวันที่ 7 เมษายน 2568 ตำรวจสภ.บางละมุง ร่วมฝ่ายปกครอง จับกุมนายพิชิต สิงห์ณม้อ หรือตู้ และนายธิติพงษ์แสไพศาล หรือมิน ชาวสระแก้ว พร้อมของกลางเป็นยาไอซ์ 2.26 กิโลกรัม และยาบ้า 4,000 เม็ด หลังสืบทราบว่าจะมีการโยนยาตามจุดต่างๆในพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่วางแผนซุ่มจับกุม กระทั่งพบรถกระบะต้องสงสัย ขับวนบริเวณจุดโยนยา ก่อนตามสะกดรอยและแสดงตัวจับกุมได้ในที่สุด บุกจับบาร์โฮสพัทยาเปิดเกินเวลาไร้เอกสาร เวลา 2:36 น.วันที่ 8 เมษายน 2568 ตำรวจสภ.เมืองพัทยา ร่วมฝ่ายปกครอง บุกตรวจร้านบางกอก 159 ซอยบงกฎ หลังชาวบ้านร้องเรียน เปิดเกินเวลาและส่งเสียงดัง พบยังเปิดให้บริการอยู่ จึงสั่งหยุดกิจกรรม ตรวจบัตรประชาชน และปัสสาวะนักเที่ยว ไม่พบสารเสพติด แต่ทางร้านไม่มีเอกสารแสดงต่อเจ้าหน้าที่ จึงควบคุมตัวผู้ดูแลส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย